สวัสดีทุกคนนะครับผมเรื่องกับเกม Backrooms Descent นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมนะครับ ผมนะครับได้เล่นไปหมดแล้วนะ ดูจากเลเวลที่ผมอัพคุณก็คงจะรู้ดีนะครับ ว่าผมเคยเล่นไปแล้ว นี่ผมเล่นไปถึงด่านด่านของจบเกมนะครับผมนะ ผมจะเลือก normal นะครับผมเพราะโหมดอื่นมันจะยากเกินไปนะ โหมดศัตรูนี่คือเร็วมากนะครับผม อันนี้คือมันยากจริงครับทำไมทำให้เกมนานผมขอเล่น normal พอนะ Ghost มันไม่หนุกไง chapter แรก Paracino Backdoor Descent ให้เสียงภาษาไทยโดย D-Man โอเคนะผมนะ ไป let's go ไปกันเลย อ่า
Maybe I should get
บางทีฉันอาจจะหานะ ฉันอาจจะต้องหาอาหารให้เขาในครัวนะ โห ลูกกูนี่นะ ลูกกูนี่หน้าตาแบบ โอ้โห นี่เอง ทำไมหน้าตาอย่างนี้เนี่ย นี่นะผมเราเราเปิดดูอะไรอยู่เนี่ย ทีวีมีสัญญาณด้วยโอพี่โอ้ยตุ๊กตาแมวน่ารัก เอาเอาไปด้วยได้ไหมอ่ะลูกลูกเอานี้ไปก่อนนะลูก อ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตุ๊กตาแมวลอยได้ อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมไม่เอาของน่ารักน่ารักนี้ไปดีกว่านะ ห้องน้ำเข้าไม่ได้ เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย สถานที่เมื่อกี้เมื่อกี้มันคือที่ไหนเนี่ย การวิ่งเพียงทำให้ห้องยาวขึ้น
Seems like there is a
นี่ไฟฉายใกล้ๆฉันควรจะเอามันมานะ ได้เลยครับแพ้ นี่เนี่ยได้ละ อืม ผมอาจจะต้องเจอ triple ตีนก็ได้นะ ผมอาจจะเจอตีนแบบสามตีนทีเดียวอะไรเงี้ย ผมขอไปค้นของก่อนแล้วกันนะ ผมค่อยมาเดี๋ยวผมค่อยมากลับมาจุดจุดนี้นะครับผมนะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีฮะ ไอ้แค่สองทางเข้าไปขอไปทางนี้ก่อนทางนี้ไม่มีอะไร ทางนี้ก็ไม่มี แสดงมาแล้วให้เราไปทางนู้นอย่างเดียวสินะ ทางนี้ก็ไม่มี โอ้ my god ผมขอลิ้นชักหน่อยได้ไหมครับ ไม่มีอะไรเลย ผมอยาก แค่คนธรรมดาเอ้ยนี่ไงเจอลิ้นชักละ ลิ้นชักทำไมไปหาหมอ <laughs> ก็ลิ้นมันชักไงครับ เอ้ยมุกอะไรเนี่ย เอ้ยช่างเถอะนะ โอเคครับผม ผมก็เจอแค่อัลมอนด์งงวันเดียว อืม มันมีแค่น้ำอัลมอนด์เหรอเนี่ย อืม ลิ้นชัก อะ อะ ทางนี้ไปได้ก็นี่หว่า อืม กู เปิดลิ้นชักก่อน เก๊ะนะผมมันสามารถมีของได้นะนี่ไง จากนั้นเอาไว้ฮิวตอนเจอผีตบ แต่หลักๆแล้วมันก็ผมก็ไม่ค่อยโดนผีตบบ่อยขนาดนั้นหรอกนะ เอาตามตรง แต่พกไว้สักขวดก็ดีนะผมเอ้าเฮ้ยเผื่อแดกไปแล้วเออช่างเถอะครับ ปกติ กดสองทีมันเป็นการกินนะผมนะ ตัวละครเราก็ตะกะแล้วเกินแบบอืม กดสองครั้งไหม แต่เลย อร่อย เฮ้ยยังไม่ต้องการได้มึงแดกเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย โคตรใช่เลยโอ้ว้าว The Back Room อู้ถ่านไฟฉาย ไฟฉายนี่มันยังไม่จำเป็นในช่วงเลเวลนี้นะครับ อย่าหมาอย่าเพิ่งมานะมาหมาอย่าเพิ่งมา มาหมาอย่าเพิ่งมานะ แล้วก็เอาแล้วก็เอาติมัสพรามเอาติมัสพรามก็ห้ามมาด้วย My name is Ultimate Prime อะไรเงี้ย หากฉันตายอยากอะไรวะเนี่ยอยากบอกอยากฉันตายอยากบอกให้รู้นะผมว่าช่วยลบเบราว์เซอร์ผมด้วย เฮ้ย Ultimate Prime My name is Ultimate Prime อืม เห็นเมื่อกี้ป่ะตรงนี้มี Ultimate Prime ด้วย ถ้ามันมีตัวดักแสดงว่าตรงนั้นมีโอกาสเป็นทางออกสูงเว้ยผมเคยเจออยู่ หรือไม่ก็ไม่มีเฮ่อะไรเลย นะ ผมจะไม่วิ่งนะเพราะวิ่งมันยังไม่จำเป็นในตอนนี้ ผมจะวิ่งทำไมในเมื่อมันไม่มีตัวอะไรไล่ล่าผมถูกปะ ตอนนี้เราอยู่ใน Backroom นะผมนะผมก็อาจจะสายๆนิดๆนะครับผมเกมก็เป็นแบบนี้นะครับ ขอโทษทีนะครับผมนะเอ๊ะ Prime Optimus Prime แถวนี้ปะวะ ถ้าเปิดมาเจอนะ เฮ้ย เจอเก๊ะว่ะ โอ้แจกยาเยอะขนาดนี้ ให้ผมไปบวกกับใครครับพี่ให้ผมไปบวกกับไอ้ตัวนั้นเหรอ แจกเยอะขนาดนี้ให้ผมไปบวกกับตัวนั้นแสดงว่า ผมต้องไปบวกกับไอ้ตัวนั้นจริงๆใช่ไหมนะ เฮ้ยเก๊ะมีเยอะจังเลย โอ้ว้าวถ่านไฟฉาย เออไม่มีอะไรเลยก็ไม่แปลก ถ่านไฟฉายยังไม่ค่อยจะเป็นในเลเวลนี้นะผมนี่เรียงก่อน อุ้ยทางใหม่เหรอ โอ้ว้าวขอดูดิโอ้มีน้ำมันอีกแล้ว น้ำอัลมอนด์ถ้ามันเกินหนึ่งขวดเป็นต้นไปผมขอเก็บไว้นะ ผมขอเก็บไว้แค่ขวดเดียวพอ เพราะว่าน้ำอัลมอนด์นี่มันเป็นยาชั้นดีเลยนะ เอาไว้ตอนโดนตบ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ตอนโดนตบ แบบโอ้ยเจ็บเอาน้ำอัลมอนด์ขึ้นมาแดกอะไรอย่างงี้ ขออภัยในคำหยาบนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะนะ ขอดูก่อนดิโอเคนะผมก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะหน้าเมนูเนี่ย แสดงว่าเราต้องไปตรงไอ้จุดนั้นจริงๆใช่ไหมไอ้จุดที่มันมีไอ้นั่นอยู่อะ Optimus Prime อยู่แน่ๆเลย ผมต้องไปจุดๆนั้นจริงๆเหรอ จุดที่มันมี Optimus Prime อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ คุณบ้าหรือเปล่า แต่ว่าผมคงจะไม่มีทางเลือกมากนักและจุดๆนั้นมันอยู่ทางไหนนะผมลืมไปละ ผมไป up stamina มาเลยนะให้มันวิ่งไวขึ้น ไม่ไม่ให้วิ่งไวแล้ววิ่งอึดขึ้นนะผม ผมวิ่งทาผมวิ่งฉิวแน่นอนถ้าเจอนะ Optimus Prime กูอยู่ไหนเนี่ย Optimus Prime กูต้องอยู่สักที่ ทางนี้เปล่าวะ เอ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เออทางตัวอะไร โอ้ว้าวอุ้ยนี่ไงนี่ไงหมาหมาเอ้ย หมาหมา หมาดักหมาดัก หมาดักอยู่ อย่าเห็นคุณนะหมาหมา โหผมเห็นตูดมันด้วย สะดุ้งหมดเลย เสียงมึงยังกับเจอกูแล้วอะ แบบฮันแน่เจอกันแล้วนะอะไรอย่างงี้ แต่งั้นจริงกูถุงกรี๊ดแล้วผมวิ่งอะ เออเออ เออ เออ เออเออเออของเยอะอะ ได้เวลาออกเดินทางอะไปกันเลยหาทางออกก่อน เราจะมาหาทางออกกันนะผมนะ โห เดินมั่วๆไปเดี๋ยวก็เจอทางออกเองแหละครับ แค่ทางออกอาจจะหายากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราควรจะเดินตามทางใหม่ไปเรื่อยๆนะ ทางอะไรก็ได้ที่มันไม่มีไอหมานั่นน่ะ เจอลิ้นชักแสดงว่าเจอ จุดใหม่ ขอดูสักหน่อยแล้วกันนะ มาเจอของนั่นไงเจอเยลลี่เยี่ยม พื้นที่เนี้ยมันจะเป็นพื้นที่เราฟาร์มไปก่อนนะ แล้วพอเราเจอพวกของจริงแล้วเช่นพวกไอ้พวกตัวโหด มาไล่เราอะจะรู้เลยเว้ยว่าแบบของของฟาร์มมันมีประโยชน์มากๆ โอ้โหน้ำอัลมอนด์กูมีกี่ขวดเนี่ย โอ้ยต้องไปหา Optimus Prime แล้วเหรอ ต้องอะไรวะนะ ออติมัสไพรอยู่ตรงนั้น ผมหวาดกลัวมาก ออติมัสไพรอยู่ตรงนั้น เออ มันเห็นแน่นอนอะลิ้นชักเกะนี้แต่ผมคนเกะนี้ก็ไม่แน่ เพราะว่าผมไม่ได้พวกหิวของขนาดนั้นอีกอย่างของก็เริ่มเยอะด้วย แต่ของกูแบบเอ้ย เอ้ยสัตว์ เออเฮ้ยเจอเก๊ะอีกหนึ่งอันเยี่ยมเลย ไหนบอกไม่หิว ไงต้องมีกันบ้างสิเก็บเก็บของของหน่อยอะส่วนลิ้นชักที่มันอยู่หน้าไอตัวอัลติมัสไพรนี่ผมไม่ไปดีกว่า นี่ไงทางออก อืมรู้ผมควรจะไปค้นสักหน่อยไหม ผมควรไปค้นสักหน่อยไหม ผมควรไปค้นสักหน่อยปะ เรามีของเยอะแล้วอ่ะเรามีของเยอะแล้ว ถ้าเราจะไปค้นก็คงจะไม่มีใครว่าหรอกมั้งนะ อย่านะครับอย่านะ เฮ้ยเอาติมัสไพรวิ่งไล่กูแล้ว เอาติมัสไพรอ้า เอาติมัสไพรวิ่งไล่กูอากระจอกฮ่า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 ผมวิ่งเร็วกว่าคนสิบเท่าอ่ะ ไปละไออัลติมัสไพรเก๋หวังใครจะรอดอุ้ยเก๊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  ยังจะมุกอีกเนาะ โดโดกัน โอ้ยโดกินน้ำ กินน้ำเอามันกินน้ำเอามันกินกินกิน อืมกินน้ำเอามันไปอ่า ช่างแม่มอ่ะผมไปละไปละ ไอ้โง่กูไม่อยู่หรอก กูไม่อยู่ให้มึงตีหรอกนะเว้ย แล้วเมื่อกี้เออพี่แล้วเมื่อกี้คืออะไรพี่เออ เออเมื่อกี้แค่หิวเฉยๆ เมื่อกี้ผมแค่หิวนะเมื่อกี้ผมแค่หิว ผมแค่หิวของพวกคุณพวกคุณ ผมแค่หิวของเท่านั้น อ่า อ่ารู้สึกดีขึ้นเยอะเลยพอกินเยลลี่ไปไฟโฟร์และเซนไม่เคยเบื่อ แม่งเอ้ย ผมรู้ว่าผมต้องทำยังไงนะ มันวิ่งยาวๆเลยแล้วกัน ก็ไม่แปลกใจนะแม่มันเห็นน่ะคุณดูความทุเรศของผมดิ ไปใกล้ขนาดนั้นมันไม่เจอก็ไม่รู้จะพูดยังไงละวาล์วสี่อันไปเปิดวาล์วก่อน วาล์วแต่กลางเกมนี้นะ แต่อยู่อย่างนี้ไม่ตายนะแต่ถ้าเราไป ใน The Dark Room ที่เป็นน้ำท่วมหัวแล้วมืดๆอ่ะแต่ The Dark Room เนี่ย The Dark Pool Room เนี่ย มันเป็นเหมือนจะเป็น แหล่งน้ำที่แบคที่มีแบคทีเรียหลายชนิดนะผมนี่นะครับอลังการมากเลยนะ ถ้าล่วงลงไปผมว่าผมไม่น่ารอดอ่ะ แต่มันก็สวยดีนะครับเนี่ย วิ่งดีกว่าขี้เกียจเดินละ ซึ่งเราจะหมุนวาล์วไปเพื่ออะไรนะเอาระดับน้ำนี่ลงนะแล้วด้านล่างจะมีลิฟต์นะผมตรงนู้นนะ ตรงนู้นมันจะมีลิฟต์นะครับ เราขอไปในจุดง่ายๆก่อนนะ ก็คือจุดชั้นบนนะผมมันจะเป็นจุดที่ง่ายที่สุดแล้วแล้วเราก็ค่อยไปตรงจุดเขาวงกตซึ่งเขาวงกตก็จะมีอีกสองอันนะผมเคยเล่นไปแล้วนั่นเองนะครับผม ขอเช็คดิโอ้อัดเป็นสิบสองนาทีแล้วเหรอ อ่า คลิปนี้อาจจะยาวนะผมผมอาจจะเล่นแค่สองเวลต่อ ต่อหนึ่งคลิปเท่านั้น ส่วนผมอาจจะแบ่งเป็น part แยกไปนั่นเองนะ มันขี้เกียจหมุนกล้องอ่ะผมเลยเดินเงียบแม่มเลย อ่าแค่นี้ยากเลยถูกปะ อือฮึล่วงด้านล่าง อยากโดดลงไปจังเลย อืมนึกคึกอะไรเนี่ยคิดจะโดดลงไปอ่ะ นั่นบนขึ้นไปไม่ได้นะผมเคยละ Invisible Wall อีกแล้วเมื่อกี้ ไปโดดลงอื้อ อ่าตรงนู้นทางนู้นตื่นตกแตกตกแตกวิ่งไป ถ้าคุณถามว่าไอห้องเมื่อกี้คืออะไรห้องฟ้าๆผมจะเอาให้ดูก็ได้ เผื่อมีคนอยากรู้นะผมเผื่อมีคนอยากเห็น นี่ห้องฟ้าๆก็จะไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้ แล้วก็มีเก้าอี้งูอันหนึ่งนะผมนี่ ไม่ดินั่นกระดูกไดโนเสาร์ กระดูกทีเล็กมาทำอะไรที่นี่ก็ยังไม่รู้เลยนี่จะเป็นห้องโล่งๆนะผมนะ ซึ่งขอพูดตรงนะว่าไฟฉายมันจะจำเป็นมากเลยในด่านด่านหนึ่งนะครับ แต่ผมจะไม่ spoil แล้วกันนะว่าด่านด่านไหน มันเป็นด่านที่ตัวละครเอกในเกมเกมนี้มันเกลียดนะผมมันเป็นพื้นที่ละครเอกเกมนี้มันเกลียดเข้าไส้เกลียดแบบอีกแล้ววะต้องเจอมึงอีกแล้วเหรออะไรอย่างนี้เลยนะผม แล้วก็ไปอาเกนนะผมสอง เราไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะ นั่นคุณเห็นวาวหรือเปล่า มันวิ่งไวขึ้นนะ จากตอนแรกมันจะเดินช้าวิ่งช้ากว่านี้นะผมจำได้ คลิปคลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อเพลงอะไรไปเยอะนะครับผมนะเพื่อเป็นการเพื่ออรรถรสของการดูนะครับ เสียงตีนบัคครับผม ไม่รู้เลยว่านี่คืออะไร ตืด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  มันคืออะไรไม่รู้ เสียงเดินมึงอย่าบักสิวะ ไปกันนะผมทางนี้มา แล้วตรงนู้นก็จะมีเป็นวาล์วใหญ่ ครบละเรียบร้อยลงอึ๊บ โอ้ เจออะไรรูมอีกอะ ห้องห้อง Backroom มีทางเดินนับพันทางและไม่มีผู้ใดสามารถกลับบ้านได้ อะไอ้นี่อีกละ อันนี้นะผมเป็นสัญลักษณ์นะอันนี้ก็คือสามเหลี่ยมนะครับ แหลกอ๋อโหลดนี้ว่า สามเหลี่ยมโอเค มันต้องจำนะครับผม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ดวงตา สามเหลี่ยมดวงตา มันจะเป็นห้อง puzzle นะครับผมนะ อุ้ย สามเหลี่ยม นี้ดวงตา อ้าว ถูกเฉย อัน อันตรงกลางผมเดานะ แล้วมันเดาถูกด้วยนะประเด็นน่ะ โอเค ไปกันเลย let's go man โอ้โห ผมรู้เลยห้องไหน ไฟฟูออลิเซนไม่เคยเบื่อ What the fuck อะไรครับเนี่ย อย่าบอกแล้วต้องวิ่งไปทางห้องสุดนั่นไง ว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว กูว่าแล้ว อยากเสียงแล้วยังมีส้นตีนอยู่นะผม ไม่ดิอยากเสียงแล้วดูเหมือนว่า วางมันยังยังมีปิดกั้นอยู่ทางนะ แต่ว่า เราออกแล้วนั่นเองนะครับผมนะ คุณเห็นทางออกนั่นหรือเปล่า นั่นแหละครับทางออกของเรา ไปกันเลย let's go แล้วก็สีเสียงทำเพลงดังขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ก็นะผมก็สำหรับ Backroom Descent What the fuck เมื่อกี้อะไรวะเนี่ยเอออ๋อตัวกูนี่หว่าเฮ้ยมึงรออย่างนั้นเลยเหรอก็สำหรับ Backrooms Descent นะครับผม part นี้นะครับก็ขอจบไว้เดี๋ยวนี้ครับผมไปตามกันใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ